สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เป้จะถามลุงที่ขับสามล้อสาธารณะนะคะ ว่าคุณลุงได้เงินแล้วนะคะ ที่คุยกับคุณลุงคือคุณลุงได้เงินแล้ว จากการยื่นทบทวนสิทธิ์เรามาถามคุณลุงกันนะคะ ว่ารอบแรกคุณลุงได้แบบไหนนะคะ ลุงคะอันรอบแรกลุงได้แบบไหนคะเขาส่งจากไหนมาให้ลุง
อ่า
เป็นอย่างสาธาร
ที่ว่า สถานะนะบ่
จ้าสถานะรอบแรกนะ
รอบแรก รอบแรก เป็นผู้ประกอบการ
โอ้เป็นเจ้าของธุรกิจว่าสั้นซะ
ผู้ ผู้ประกอบการธุรกิจครับ
โอ้ แต่ทั้งที่ลุงขับสามล้อสาธารณะเนาะแล้วมันนี่ลุงเหตุจากไหนคะมันนี่
ขับสามล้อครับ การอุทธรณ์ใหม่
ยื่นอุทธรณ์ยื่นทบทวนสิทธิ์เนาะค่ะ
ยื่นอุทธรณ์ ครับ
แล้วคุณลุงมี คนมาตรวจอยู่บ่ค่ะ
บ่มีครับ
บ่มีเนาะได้เลยมันบ่ค่ะคุณลุง
ได้เลย
ยื่นอุทธรณ์ประมาณมื้อใดคะลุง
กับเมื่อเปิดให้ยื่นอุทธรณ์ประมาณวันที่
20เนาะที่ยื่นอุทธรณ์จ้า
20กว่า ที่เพิ่นเปิดให้ยื่นอุทธรณ์นะ
มือแรกเลยเป็นบ่ค่ะลุงค่ะ
ครับ มื้อแรก
แล้วลุงได้เงินมือใดมานี่คะ
28
28 เมษา
28 เมษาครับ
บ่มีคนมาตรวจบ่ค่ะลุงหรือจังไรโอ้เห็นค่ะ
บ่มีบ่มี ครับ
เห็นเพื่อนๆเห็นไหมคะของคุณลุงไม่มีคนมาตรวจนะคะ แล้วที่ คนขับสามล้อเนี่ยค่ะ คุณลุงได้กันเยอะไหมคะ
ประมาณ
รวมๆตอนนี้
7-8 คนตอนนี้ที่บขส.ธาตุพนม
7-8 คน
ครับ
ที่วินสามล้อนี่มีกันเยอะไหมคะลุง
ประมาณ10
ประมาณ10
กว่าประมาณนี้แหละที่ประจำอยู่ก็ไปไปมามาบ้าง ครับ
มีคนที่ผ่านนี่7-8 คนแล้วใช่ไหมคะลุงและที่เหลือนี่คือยังยื่นอุทธรณ์ยื่นทบทวนอยู่
ครับครับ ยัง ครับ
ค่ะนี่นะคะ คุณลุงคือแบบไม่มีคนมาตรวจสิทธิ์นะคะ แต่
ไม่มี
ด้วยความที่เรามั่นใจว่าเราขับสามล้อขับวินจริงนะคะ ก็ยินยอมให้เจ้าหน้าที่มาตรวจ แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้มาตรวจนะคะ ก็เพราะว่าเรา เองมั่นใจอะเนาะตอนถ้าเขามาตรวจสอบลุงนี่ลุงพร้อมไหมคะตอนนั้น
ก็พร้อมตลอดเลยครับ
นี่คะยืนยันจากคนยื่นทบทวนสิทธิ์แล้วได้สิทธิ์นะคะ ขอบคุณคุณลุงมากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ